ดอกโชคลาภมาดามงามแท้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดอกไม้มงคลเด้อจ้ะ เพิ่นเอิ้นดอกโชคลาภว่าซั่น ชื่อภาษาเพิ่นอยู่นี่ก็บ่ฮู้ว่าชื่อหยังเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่ หาซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ต ร้านขายดอกไม้ ร้านขายของของต่างประเทศจ้ะพ่อแม่พี่น้อง บ้านเฮาเอิ้นดอกหยังน้อ แต่ว่าหมู่แพทย์พาเอิ้นดอกโชคลาภ บานโชคลาภว่าซั่น ถ้าเพิ่นออกดอกนี่ ให้มีโชคมีลาภเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะ สวยงามมาก นี่ปะ ลักษณะใบเพิ่นสิเป็นแบบนี้เด้อจ้ะเด้อ นี่ ลักษณะใบ นี่เพิ่นกำลังสิขึ้นมาอีก เห็นบ่ เนี่ย แต่ต้นนี้ขึ้นสูงแล้ว งามคัก อุ้ย งามงามงาม หว่านโชคหว่านลาภ ผู้ใดเห็นก็ขอให้มีโชคมีลาภเนาะ มื้อนั้นถ่ายบ้านหมู่ให้เบิ่ง มื้อนี้ถ่ายบ้านเจ้าของจ้ะ นี่ สวยงาม มีจักดอกนับดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 หล่นไปแล้วหลายดอกนำ เห็นบ่จ้ะพี่น้องจ้ะ เอาโชคเอาลาภมาฝากเด้อมื้อนี้